Telephony แปลว่า โทรศัพท์ ภาษาอังกฤษก็ไม่ยากนี่หว่า Lion แปลว่า สิงโต อู้ อ่ะฮัลโหล I want to see Lion. Yeah, I I like to Lion. อู้
ไอคิว
ครับ
สิงโตอ่ะ มันต้อง Lion Lion สิงโต อุ้ย
ไล่ต้อนอะไรนะแม่อ่านว่า Lion แม่อย่าเถียงผมสิ แม่ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษน่ะ
ไอคิว ถึงฉันจะไม่รู้ถึงฉันจะไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษอ่ะ แต่แก ก็เกือบได้พ่อเป็นคนอังกฤษนะ ถ้าไฟไม่ดับซะก่อน
อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไฟอ่ะ
คิว คือตอนนั้นน่ะ ฝนตก
อืม อืม
ไฟก็ดับ
อ๋อ
<laughs> อยู่ในห้องกันสองคน ไอ้คิว
เอา
ไอ้ทะลึ่ง พอดีไฟมา ไม่เห็นหน้าแม่ ก็ออกไปเลย แกก็เลยไม่ได้เป็นลูกครึ่งจนบัดนี้ไง
สมน้ำหน้า สมควรแล้วที่เขาจะหนีอ่ะ นี่แม่ ผมว่าฝรั่งคนนั้นนะต้องเป็นฝรั่งเซินเจิ้นแน่ๆเลยแม่สอนแม่มาแบบผิดๆแน่ๆเลยอ่ะ ชัวร์
ไอ้คิว ไอ้คนที่เป็นฝรั่งเซินเจิ้นอ่ะแกต่างหาก แค่สิงโตง่ายๆอ่านไม่ถูก
อ่ะแม่ดูนี่ นี่แม่ดูนี่ L I อ่านว่า
ลิ
O N อ่านว่า
ออน
รวมกันเป็น
ลิออน
อ่าเห็นไหม Lion ผมบอกแล้วโอ้โห
โอ้ยเขียว
เอาเอา เอาเอา
เก่งโง่หรือเก่งโง่จริงๆวะเนี่ย สิงโตมันอ่านว่า lion lion
แม่ถ้าแม่ไม่รู้หรือว่าแม่อ่อนภาษาอังกฤษเนี่ยแม่ก็เงียบไปเลย ผมต้องใช้สมาธิเสียสมาธิผมหมดเนี่ย I want to see lion
ไอ้คิว ถ้าแกผิดแกก็ต้องยอมรับผิดแกจะเถียงแม่เพื่อ
แม่ ถ้างั้นเอาอย่างนี้ งั้นเรามาแข่งกันเลยดีกว่าว่าใครอ่ะ อ่านออกเสียงถูก
ได้ จัดมา
อ่าได้เลยแม่ อ่าสุ่มเปิดเลย อ่านี่ง่ายง่ายง่ายๆเนี่ยเนี่ย ส้ม อ่านว่าอะไร ง่ายๆหัวเราะเสียงดังหัวเราะเสียงดัง
ขอหัวเราะเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม โคตรจะง่าย เอางี้ไหม ถ้าแม่พูดผิด แม่จะยอมรับใช้แกหนึ่งเดือนเต็ม
ได้ แล้วถ้าผมอ่านผิดเนี่ย ผมจะยอมเป็นทาสแม่หนึ่งเดือนเหมือนกัน อืม
เดี๋ยว มา
ส้มอ่านว่าอะไร
Orange
<laughs> โอเลี้ยงอ่านว่าโอเลี้ยง
โอเลี้ยงบ้านแม่แกดิ
ผิด
ผิดยังไง Orange
แม่ดูนี่ อ่านว่า โอแลนกี โอแลนกีโอแลนกีต่างหากนะแม่
ไอ้เกี้ยว
แพ้แล้วแพ้แล้วทำตามที่พูดด้วยนะ
เอาเลยกี่บ้านแม่แกสิ
ไม่ต้องโวยวายผิดนะแม่อ่านผิดนะ
ไอ้คิว แกผิดแกต้องยอมรับผิดแพ้ก็คือแพ้
แม่นั่นแหละแพ้เนี่ยก็เขียนไว้อยู่เนี่ย
ไม่แกนั่นแหละ
แม่นั่นแหละ
แกนั่นแหละ
แม่ก็ดูเนี่ยแม่นั่นแหละแม่แหละ
ไม่แกไงแก
แม่ แม่แม่
หยุด ถ้าอย่างนั้น เราต้องหาคนตัดสิน ข้างบ้านมีใครอยู่ไหมวะ
ได้เลยแม่ เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนผมคนหนึ่ง มันจบอังกฤษมา แล้วทีนี้ แม่ต้องยอมรับความจริงได้เลย
โทรเลย
เปิดลำโพงด้วย
สิ
อะไรมาละ ฮัลโหลไอ้หมิว มึงว่างปะวะ กูมีอะไรอยากปรึกษามึงหน่อย
ว่างดิ มีอะไรอยากปรึกษา
ส้มภาษาอังกฤษอ่านว่าโอแลนกีหรือเปล่าวะ มึงช่วยพูดชัดๆดังๆให้แม่กูฟังหน่อยสิ
Orange คิวส้มภาษาอังกฤษอ่ะ มันอ่านว่า orange
Orange.
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมิว มันไม่ได้อ่านว่าโอแลนกีหรอวะก็มันมีตัว O ตัว R ตัว A ตัว N ตัว G แล้วก็ตัว E อ่ะต้องอ่านว่าโอแลนกีดินี่มึงมั่วป่ะเนี่ยมึงจบนอกมาจริงป่ะเนี่ยฮะมึงโกหกกูป่ะ
คิว ถ้าคิวไม่เชื่อหมิวอะแล้วคิวจะโทรมาหาทำไม ส้มภาษาอังกฤษอะมันอ่านว่า orange แค่นี้นะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมิว แล้ว สิงโตอ่านว่า ลีออนหรือเปล่าวะ
คิว ยังเล่นตลกอีกเหรอ สิงโตอ่ะ มันอ่านว่า lion แค่นี้นะหมิวไม่มีเวลามาเล่นกับคิวแล้ว
นี่อันนี่อัน
นึกได้เลยว่าไปเกี่ยวข้าวดีกว่าข้าวน่าจะโตแล้ว
ไอ้คิว เกี่ยวข้าวอะไร บ้านเราไม่มีนา
อ่ารถพังไปซ่อมรถดีกว่า
ไอ้คิว มึงจะซ่อมอะไร รถมึงขายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วละ
อากาศร้อนเนาะแม่เนาะไปอาบน้ำดีกว่าเว้ย
ไอ้คิว แกจำไม่ได้เหรอ แกพูดว่าไง แกจะเป็นทาสรับใช้แม่หนึ่งเดือน <laughs> มานี่ แกลงมาเลยแกลงมาแกมารีดผ้าให้แม่เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อ้าย มีความสุขจังเลยอยู่ๆก็มีทาสรับใช้
แม่
โอเลงเกีย รู้จักป่ะโอเลงเกีย ซื้อโอเลงเกียเสร็จนะมึงไปซื้อลีออนมาให้กูเลี้ยงสักตัว <laughs> กูจะเลี้ยงไว้หลังบ้าน